ค่ะตอนนี้กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะโทรเข้ามาร่วมรายการสดกับทางรายการไม่ว่าจะมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนหรือไม่ก็ตามในวันนี้นะคะภายในรายการอาจารย์จับยามการชะตารวมถึงอาจจะจับด้วยยามทักษะเพื่อตอบคำถามให้ได้รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ร่วมรายการสดในวันนี้ค่ะสำหรับสายแรกที่โทรเข้ามาภายในรายการนะคะคุณปูจากจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณปูทราบวันเดือนปีเกิดที่ชัดเจนไหมคะ
ค่ะ สิบเจ็ด มีนาหนึ่งสี่วันพุธค่ะ
สิบเจ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นวันพุธนะคะเวลาเกิดกี่โมงคะ
ค่ะ หกโมงครึ่งตอนเช้าค่ะ
หกโมงครึ่งตอนเช้าเคยเจอเจออาจารย์บ้างหรือยัง
เคยนานแล้วค่ะที่สมัยก่อนนะคะ
อ่าปีที่แล้วหลายๆปีก่อนนะคะเอาล่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองปีนี้เท่ากับสามสิบอ๋อขอโทษค่ะสี่สิบ
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองและเพิ่งจะเต็มมาหมาดๆไม่กี่วันนะคะ
ค่ะ
ก็ขออวยพรย้อนหลังขอให้มีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำถามเลยค่ะถามสักหนึ่งคำถาม
ถามเรื่อง การเงินโชคลาภค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องโชคลาภนะคะ
ค่ะ
ระมัดระวังนิดนึงนะช่วงปีที่แล้วสังเกตไหมคะว่าเงินทองเราหมุนเวียนแต่มันก็เป็นลักษณะหมุนเวียนเข้าหมุนเวียนออก
ค่ะ
นะพอปีนี้ถ้าเรามาหวังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้สังเกตเลยตั้งแต่หลังวันเกิดเงินเราค่อนข้างใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นตลอดหนึ่งปีนี้นะคะไม่ควรเสี่ยงหวยรวยเบอร์แล้วก็งดการคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทุกชนิดนะคะ
อ๋อค่ะ
เอาละค่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ปีนี้มีเกณฑ์จะได้รถยนต์เปลี่ยนรถยนต์ได้ไหมคะ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะคะมีความคิดที่จะตัดสินใจซื้อตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนมกราคมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามรถคันนี้จะได้ใช้แล้วก็จะได้ออกมาด้วยเป็นป้ายแดงนะคะแต่ว่ารถคันนี้พอออกมามันจะค่อนข้างทำให้การเงินของเรารวนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ตามรถคันนี้จะเอามาติดต่อเจรจาทำมาหากินคล่องตัวนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ประมาณเดือนไหนอาจารย์
ก็อย่างเร็วก็ประมาณเดือนหน้านี้แล้วนะคะอย่างช้าก็ไม่เกินเดือนพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะเอาละค่ะสำหรับดวงชะตาต่อไปคุณคุณสันเหรอคะจากจังหวัดกรุงเทพสวัสดีค่ะคุณสัน
แหมเมื่อกี้อาจารย์ว่าเอ๊ะสงสัยวันนี้อาจารย์อาจารย์จอยแม่มาแน่นอนแล้วมาจริงๆอาจารย์
ออกมาค่ะมาแน่นอนต้องขออภัยค่ะ
เออว่าเอ๊ะมายังไม่มาเข้ากล้องดีเอ๊ะสงสัยอาจารย์จอยมาก็คิดถึงอาจารย์เนี่ยเป็นปีไม่ได้คุยกัน
อ๋อค่ะ
อาจารย์ดูว่าดวงจากนี้ไปการเงินการงานแล้วก็สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
วันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
วันศุกร์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พศค่ะ
สองสี่เก้าหกตีสี่ครึ่ง
สองสี่เก้าหกตีสี่ครึ่งนะคะเช้าขึ้นมาเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ครับครับ อ่าใช่ฮะกลางคืนเป็นวันศุกร์ตีตีสี่ครึ่งยังมีวันศุกร์อยู่
ตีสี่ครึ่งเอาละค่ะสองห้าห้าหกลบด้วยสองสี่เก้าหก เป็นอายุหกสิบเพิ่งจะเต็มมาหมาดๆย่างหกสิบเอ็ดนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ขาดสักสองคำถามคำถามแรกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่า การเงินการงานการเงินรวมการงานข้อแรกได้ไหมแล้วสุขภาพรวมข้อข้อที่สอง
เอาอะครั้งแรกการเงินการงานรอบที่สองเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
ใช่ใช่อ่าครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลแล้วก็ค่อนข้างเครียดนะคะเวลาได้อะไรต้องค่อนข้างพยายามมากกว่าเดิม
ใช่ครับ
หรือไม่ได้อะไรง่ายๆนะ
ใช่
มันจะเป็นมาตั้งแต่ช่วงประมาณมกราคมแล้วดังนั้นปีนี้ธุรกิจหน้าที่การงานถามว่ายังดีอยู่ไหมยังดีอยู่เพียงแต่เจ้าชะตาจะค่อนข้างกังวลกับมันเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ถูกต้อง โอ้เครียดนะอาจารย์บัญชี
ก็ใช่ก็เครียดเพราะว่ามันตกเสาจรไงคะแต่ถามว่ารอดไหมรอด
อืมอืมใช่ ครับ
เพียงแต่ว่าตัวเราจะคิดและค่อนข้างเครียดไปเอง
เออผมบัญชีมันวิตกอ่ะแม่มันแข่งกันเยอะแล้วกลัวแพ้เขาอาจารย์อ่ะ
อ่า ค่ะก็ทีนี้พอเราฟังแบบนี้ปุ๊บเราจะได้รู้ว่าเออยังไงเครียดก็รอดดังนั้นเหมือนมันเครียดฟรีถูกไหมคะเราก็เออพยายามให้มันเหมือนเครียดให้น้อยลงดีกว่าคำถามข้อที่สองที่คุณสันถามอาจารย์มาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถูกไหมคะ
ใช่ครับ แต่ผ่านได้นะ ใช่อ่าใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเท่าที่อาจารย์เห็นมีอยู่สองข้อที่ต้องระมัดระวังข้อแรกนะคะปวดหัวบ่อยค่ะเนื่องจากภาวะความเครียด
โอ้ยเวียนหัวตอนนี้หูอื้ออาจารย์อ่า
เออนะตรงนี้จะปวดบริเวณศีรษะต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้สิ่งแรก
เออใช่โอ้โหแปะเลยอ่าครับ
เกิดอยู่นะอย่างที่สองกระดูกตามเนื้อตามตัวระบบเส้นประสาทต่างๆก็เกิดขึ้นด้วย
ครับ โอ้ปวดเมื่อยโอ้ ปวดเมื่อยเส้นตึงโอ้ใช่เป๊ะเลยอาจารย์
ใช่ค่ะดังนั้นปีนี้นะคะมันระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสุขภาพแล้วถ้าให้ดีก็ไปทำสังฆทานเกี่ยวกับพวกของทำความสะอาดวัดนิดนึงนะคะ
อ่า มีมีแล้วฮะเพิ่งไปทำฮะอาจารย์
เออดีค่ะอนุโมทนาบุญจากหนักก็เป็นเบา
แล้วก็ถวายชีวิตโคด้วยโคกระเบอร์ไปแล้ว
ดีค่ะดีค่ะทำบุญกับสัตว์ใหญ่
แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรจุดธูปเอเขาเขาเขาเรียกอะไร ไอ้น้ำมันพืชอาจารย์ฮะผมผมไป ไปแบบถวายชีวิตอย่างนะอาจารย์
อ่าดีค่ะ
อ๋อ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อ๋ออาจารย์แล้ว
ก็พยายามพยายามที่ปีนี้นะคะคือสุขภาพเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าตามเกณฑ์ในดวงชะตามันออกมาว่าสุขภาพไม่ค่อยดีมีปัญหาสองอย่างที่หนักๆอย่างที่เห็นนะคะ
ข้อเล็ก ครับ ใช่ อ่าครับแต่ผ่านได้หมดนะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะผ่านได้ค่ะเพียงแต่ว่าตัวเราจะกังวลนะคะ
อ๋อครับเออทะเบียนรถดีไหมเก้าเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดแปดหก
เอาละค่ะ ค่ะ ต้องขออภัยนะคะคุณสันสองคำถามนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้พอ
แล้วเดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันเพิ่มนะคะพอดีมีสายเข้ามารอค่ะสวัสดีค่ะคุณปูจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
เคยเจอกันหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะ
เอาละค่ะยินดีต้อนรับสวัสดีวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
ค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
อาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่งเวลา
เก้าโมงสามสิบห้าค่ะ
เก้าโมงสามสิบห้านะคะ
ค่ะ
เอาละคำถามแรกเลยค่ะ
ถามเรื่องโชคลาภอะค่ะ
ถามเรื่องโชคลาภปัจจุบันนี้เท่ากับอายุห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภตอนนี้นะคะควรงดการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทุกชนิดเพราะเรามีปัญหาทางด้านการเงินใช้จ่ายค่อนข้างเปลือง
ค่ะ ค่ะ
คือถามว่าดวงนี้มี sixth sense และฝันแม่นไหมยอมรับว่ามี sixth sense และฝันแม่นพูดให้คนอื่นถูกได้แต่ตัวเรากลับค่อนข้างที่จะพลาดสังเกตไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นดวงแบบนี้เขาเรียกว่าปีนี้เป็นดวงร้อนเงินทำให้เราได้เงินมาแค่เขาเรียกว่าพอดีพอดีดังนั้นถ้าเราไปคาดหวังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันจะยิ่งทำให้เราเดือดร้อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยค่ะ
ชเอ่อจะออกรถอะค่ะ จะมีโอกาสไหมคะ
เกี่ยวเรื่องของการออกรถใช่ไหมคะ ถ้าปีนี้ออกรถนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการออกรถถามว่ามันจำเป็นหรือเปล่าในช่วงนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าเว้นไปได้อะค่ะรอสักปีหน้าการเงินเราจะโล่งขึ้นแล้วการออกรถออกราค่ะให้พ้นจากวันเกิดไปสักห้าเดือนก็ได้ประมาณสักปลายปลายปีนี้อันนั้นจะดีกว่าถ้าเป็นช่วงนี้สังเกตเลยข้อแรกเราร้อนอกร้อนใจเกี่ยวเรื่องการเงินถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองเรายังชักหน้าไม่ถึงหลังเลย
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราออกรถมาในช่วงก่อนเดือนหกปีนี้มันจะค่อนข้างมีปัญหาถ้ายังไงแล้วรอให้เกือบเกือบปลายปีหรือจะให้ดีเลยประมาณต้นปีหน้าค่อยออกรถมันจะโล่งขึ้นการเงินการทองเราสบายขึ้นมันจะทำให้มีความสุขเกี่ยวกับรถที่เราเพิ่งออกมานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์ขออีกข้อได้ไหมคะ ขอสุขภาพอะค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพพี่ระมัดระวังนิดนึงเป็นคนที่ทานอาหารรสหวานจัดนะมันจะทำให้มีปัญหาสุขภาพได้เกี่ยวกับเรื่องของเลือดนะคะให้สังเกตบางทีเราจะชาชาหรือเขาเรียกว่าเหมือนระบบเลือดเราไหลเวียนไม่ค่อยสะดวกเป็นไหมคะ มีไหม
ไหลเวียนไม่สะดวกก็
เออคือเหมือนว่าบางทีมือเราจะชาบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ มือชาค่ะ
สังเกตไหมคะ
ค่ะ
สาเหตุที่มันมือชาอะไรต่างๆเป็นเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอะค่ะ นะมันไปส่งผลกับระบบเลือดในร่างกาย
ค่ะ
นะคะดังนั้นเราพยายามทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วประกอบกับเขาเรียกอาหารที่ทานนะคะรสชาติรสหวานจัดนะหรือของที่มีสีสันมันจะทำร้ายสุขภาพเราพอสมควรเพราะว่าเซลล์ภายในร่างกายของตัวคุณปูอะค่ะมันจะค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับพวกของมีสีพวกสีสดๆหรือพวกอาหารรสหวานจัดพวกนี้จะมีผลกับเราค่อนข้างมากนะคะดังนั้นอาหารพวกนี้ก็งดชอบไหมคะพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รสหวานสีสีอ่าดีเลยถ้าไม่ค่อยชอบนะคะเอาละค่ะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพนิดนึงโชคดีนะคะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคุณปุ๊ตอนนี้เรามาพูดคุยกับดวงชะตาต่อไปกันต่อเลยนะคะคุณป้าดาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะป้าดา
สวัสดีค่ะป้าดา
ป้าดาจะดูให้ลูกสาวหน่อย
ลูกสาวอายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบสี่แล้วค่ะ
ลูกสาวเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรทราบไหมคะ
เกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าสองสองปีมะแมวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีอะค่ะ
สิบนาฬิกาเก้านาทีค่ะคำถามแรกจะถามว่าไงให้ลูกสาวคะ
ค่ะ คำถามแรกอยากถามว่าเออชื่ออะค่ะอาจารย์ค่ะปุณณดานี่ปุณณดาทองเมืองนี่จะนั่นกับวันเกิดเขาไหมดวง
ปุณณดา
ค่ะ
ปุณณดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือลูกสาวของคุณป้าดานะคะเกิดวันศุกร์ไม่ควรมีรอเรือลอลิงยอยักษ์วอแหวนทีนี้ชื่อปุณณดามันไม่มีตัวอักษรดังกล่าวไม่มีตัวอักษรกาลีถือว่าใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแต้มที่บวกมาเป็นเท่าไหร่อันนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
จ้า
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายเลยค่ะ
อ๋อ จะขอบ้านเลขที่อะค่ะสี่ห้าหกอะค่ะอาจารย์ค่ะบ้านเลขที่ยกใหม่ค่ะ
สี่ห้าหก
ค่ะ
บ้านเลขที่ใหม่ของเราเป็นเลขที่สี่ห้าหกนะคะ
ของลูกสาวค่ะของลูกสาว
ของลูกสาวนะเพิ่งมาเพิ่งแสดงว่าเขาย้ายเข้าบ้านหลังนี้หรือบ้านหลังนี้เปลี่ยนบ้านเลขที่คะ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่เปลี่ยนนะกำลังจะเริ่มขอบ้านเลขที่ค่ะ
อ๋อกำลังจะเริ่มขอบ้านเลขที่บ้านเลขที่ได้สี่ห้าหกเขาเรียกว่าสี่โงลักนะคะตามพื้นดวงชะตาถือว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ข้อแรกไม่มีดาวกาลีในตัวเลขบ้านเลขที่เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ข้อที่สองดาวเป็นดาวสุภเคราะห์หมดดังนั้นสรุปได้เลยว่าบ้านหลังนี้ตกทรัพย์ตกโชคแล้วตัวของลูกสาวคุณป้าดาอาจจะทำธุรกิจหน้าที่การงานเป็นครูหรือเป็นที่ปรึกษาหรือทำธุรกิจสองอย่างขึ้นไปไม่ใช่ทำอย่างเดียวทำอะไรคะเขาทำอะไรอยู่
ค่ะ อ๋อ อ๋อตอนนี้เข้าเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลพุทธค่ะแล้วก็ว่าจะเปิดคลินิกกับร้านขายของได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการลงทุนธุรกิจหน้าที่การงานอันนั้นควรจะวิเคราะห์เป็นดวงแบบละเอียดว่าปีนี้ลงทุนได้ไหมข้อแรกข้อที่สองธุรกิจหน้าที่การงานที่จะเปิดร้านขายยากับเปิดร้านขายของโชห่วยมันคนละดาวกันดังนั้นเราต้องมาดูว่าจริตของลูกสาว
อ๋อ
หรือว่าดวงดาวใดเด่นในพื้นดวงชะตาจะได้มุ่งไปที่ธุรกิจอันนั้นค่อนข้างจะให้มากดีกว่าเพราะว่าอย่างดาวเขาเรียก ธุรกิจที่เป็นของโชห่วยเนี่ยเขาเรียกดาวเสาร์นะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นธุรกิจร้านขายยาเรียกว่าทั้งดาวอังคารผสมดาวพฤหัส ทีนี้อันนี้มันต้องไปดูพื้นดวงค่ะว่าดาวอะไรเด่นจะได้แนะนำได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
แต่บ้านเลขที่โอเคนะคะอาจารย์ค่ะ
ถือว่า เอ่อเท่าที่ดูจากข้อแรกชื่อนะคะข้อที่สองดูจากบ้านเลขที่ถือว่าไปได้สวยเลยค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบขอบคุณขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมทางบ้านคะตอนนี้นะคะรายการทำนายทายทักของเรานะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับทางรายการได้ตามหมายเลขที่ปรากฏนะบนหน้าจอนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิด วันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าจะตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีหรือลายมือ หรือดูโง่เฮงเท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะคะวันนี้ในรายการทำนายทายทักด้วยศาสตร์การพยากรณ์ยามทักษาหรือยามการชะตาโทรเข้ามาแล้วถ้าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดให้แจ้งทันทีนะคะอาจารย์จะใช้การจับยามและตอบคำถามไปให้ตอนนี้เรามาพูดคุยกับดวงชะตาของคุณผู้ชมทางบ้านที่มาจากจังหวัดตรังกันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณจุไร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันเดือนปีเกิดทราบไหมคะ
เออวันเกิด เกิดวันจันทร์ค่ะ
วันที่
วันที่สิบสามมกราค่ะ
ค่ะพศค่ะ
พศสองพันร้อยสิบสามค่ะ
เวลาค่ะ
เวลาแปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้าคำถามแรกเลยค่ะถามได้สองคำถาม
เอ่อเรื่องโชคลาภอะค่ะ
เรื่องโชคลาภห้าห้าหกลบได้สองห้าหนึ่งสามปัจจุบันนี้เท่ากับสี่สิบสอง ย่างสี่สิบสาม สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ค่ะขอโทษ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาละค่ะเกี่ยวเรื่องของโชคลาภนะคะงดการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ทุกชนิดเพราะตอนนี้รายจ่ายค่อนข้างสูงแล้วเงินไหลออกเป็นน้ำเลยสังเกตไหม
ค่ะ
นะดังนั้นงดการเสี่ยงโชคนะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะ
เอ่อแต่ เลขที่บ้านอะค่ะ
เลขที่อะไรคะ
ร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะบ้านเลขที่ถือว่าเป็นบ้านเลขที่ที่ดีแต่พอดีว่าคุณจุไรข้อแรกเกิดวันจันทร์ด้วยข้อที่สองบ้านเลขที่อันนี้ผลรวมได้สิบดังนั้นเราเป็นผู้หญิงผู้หญิงมักจะเป็นคนที่เหนื่อยหรือแบกภาระภายในบ้านอะไรอะไรก็คุณจุไรหรืออะไรอะไรผู้หญิงในบ้านเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบค่อนข้างเยอะเป็นเช่นนั้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้นำหรือไม่ก็ต้องคอยอุ้มชูคอยแบกภาระคอยตัดสินใจในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
นะคะเนี่ยแหละค่ะคืออิทธิพลของตัวเลขค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ แล้วเพิ่งเพิ่งผ่า เพิ่งเพิ่งจะผ่าตัดมาด้วยนะ
อะไรนะ
เพิ่งจะผ่าตัดมาได้ไม่ถึงสามอาทิตย์เลยอะค่ะอาจารย์
อ๋ออันนั้นเป็นที่พื้นดวงพื้นดวงของเราปีนี้เขาเรียกว่าตกเกณฑ์ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดในร่างกายไหลเวียนไม่ค่อยดีนะคะแล้วเกี่ยวกับการเงินการทองเรารั่วไหลด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้พูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านท่านต่อไปกันต่อเลยนะคะคุณกุ้งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกุ้งเกิดวันอะไรเอ่ย
อ่าวันเดือน วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ
สองห้าหนึ่งแปดเวลาค่ะ
ตีสองค่ะ
ตีสองเช้าขึ้นมาเป็นวันอะไรคะ
วันพฤหัสค่ะ
คืนวันพุธนะ
ค่ะ
คำถามแรกเลยจ้ะ
เรื่องการเงินค่ะ
เรื่องการเงินสองห้าหนึ่งแปด หก เจ็ด หก เจ็ด แปดปีนี้เท่ากับอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินช่วงนี้เครียดค่ะ คิดแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วปกติถึงแม้ว่าตัวเราจะเป็นคนคล่องตัวตัดสินใจอะไรได้ไวแต่ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะแก้ปัญหายังไงมันดูเหมือนรุมเร้าจนกระทั่งเราเครียดหรือ ค่อนข้างพลาดในการแก้ปัญหานะคะใจเย็นๆนิดนึงประมาณช่วง ต้นปีหน้าปัญหาทุกอย่างที่เรามีอยู่จะค่อยๆคคลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือธุรกิจหน้าที่การงานที่เรากำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ
ค่ะ
อ่า เครียดๆอยู่จนปวดหัวเรื่อยๆเลยไหมคะช่วงนี้
ค่ะ
นะดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงถ้ายังไงแล้ว
แต่หมุนทันใช่ไหมคะอาจารย์
อะไรนะคะ
หมุนทันใช่ไหมคะ
หมุนทันค่ะเพียงแต่ว่าอาการทันตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบหืดขึ้นคอ หรือเราต้องคล้ายๆกับอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มผิดคำพูดบ้างเช่นบอกจะจ่ายวันนี้เราเลื่อนออกไปคืออีลุงตุงนางอาจารย์พูดคำนี้แต่กว่าทุกอย่างถามว่ารอดไหมรอดแต่ก็รอดแบบอีลุงตุงนางแต่จะคลายจริงๆต้องเป็นต้นปีหน้าค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ประมาณสักพ้นพ้นเมษาไปก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เออคำถามสุดท้ายเลยค่ะ
เรื่องคู่ครองค่ะ
เกี่ยวเรื่องคู่ครองจะถามว่า
คืออ่าเป็นแฟนจีบจีบกันอยู่เงี้ยค่ะ
เป็นแฟนจีบๆกันอยู่กับผู้ชายหนึ่งคน
ค่ะ
เอาล่ะคนนี้เจอตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ห้า อะไรนะคะพศพศพศห้าหนึ่งค่ะ
พศห้าหนึ่งตอนนั้นที่เจอสองห้าห้าหนึ่งลบด้วยสองห้าหนึ่งแปดแปดเท่ากับตอนที่เจอเราอายุสามสิบสามเต็มหรือยังต้นปีปลายปีที่เจอเขา
ค่ะ ต้นปีค่ะ
สามสองย่างสามสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตอนที่เจอเจอนะคะผู้ชายที่เราเจอมีเจ้าของอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะว่าความรักที่เราคบกันกับเขาถามมันมันเหมือนกับหนึ่ง การอุปถัมภ์ดูแลก็ไม่เต็มที่นะคะข้อที่สอง ความรักก็ไม่ค่อยแฮปปี้เหมือนไม่ได้ดั่งใจความรักที่เราต้องการจากเขาหรือการดูแลเอาใจใส่มัน มันจะต้องมีมือที่สามมาป่วนใจเราอยู่ตลอดเวลาการเงินที่ควรจะได้รับก็ไม่ได้กลับกลายเป็นว่าตัวเราแทบจะต้องวิ่งเต้นเลี้ยงดูตัวเองด้วยซ้ำอะค่ะ นะคะดังนั้นเรื่องความรักมันก็เหมือนเรา
ค่ะ
เครียดแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังกับคนนี้สักเท่าไหร่ ด้วยปัญหาว่าช่วงปีจรที่เราเจอเขาอะค่ะมันตกเป็นลักษณะเป็นคู่ธาตุไฟเป็นคู่ที่
ค่ะ
เหมือน คบกันทำมาหากินมันเหมือนเงินทำไมมันสร้างยากจังเลยเก็บยากจังเลยสังเกตไหมคะ
ค่ะ
เออมันเหมือนเป็นดวงที่ เอ่อต้องหนุนต้องต้องดิ้นรนอะลักษณะประมาณนี้นะคะถ้ายังไงก็ประคับประคองกันดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะต้องขอขอบคุณคุณปูแล้วก็ขอโทษค่ะต้องขอขอบคุณคุณกุ้งและทุกๆสายที่ได้โทรเข้ามาร่วมรายการสดกับอาจารย์ในช่วงเบรกและเอ่อเบรกที่สองในช่วงนี้นะคะตอนนี้ค่ะเราพักชมสิ่งดีจากทางรายการกันสักครู่แล้วมาทำนายทายทักกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ขอบคุณค่ะ